โอ้โหโอ้โห <laughs> ใจเย็นตู้ใจเย็น
เกะไว้เลยช่วยเอ้ยไม่ไม่ออนเลย เกะไว้
อืม โจมโจมไปใช้นี่
นายช่างนอน
โจมแม่นายช่างนอนปาดโธ่คักแน่เลยนี่เนาะ
บอบอคบเฮาออมไปแบบนี้เลยนะ
ฮะ
ออม ออมไพวัด
อ้อมไพวัด
โดย
มันก็เข้าได้คือเข้าได้ล่ะ
นี่
เนาะ
<laughs> โดยจังได้สิเอาเอามุงให้เพิ่น
<laughs> มีอยู่บ่ บ่บ่ได้บ่พอแฮงเด้นอนบ่มีมุ้งนี่ปาดโธ่ ยุงนั่น
พอดีเลย
สิกัดนั่นน่ะ
ยุงกัดละโอ้ย
ข่อยว่าใช้เอามาเปิดได้ไหม
เป็นยันยุงนี่แหละจึงไงบ่ได้เฮ็ดเฮือนดอก
เออเฮือนเจ้าได้สิบ่แล้ว เออเปิดดูมันฮอดเวลาแล้วก็เปิดดูแลเอ้ย เออบ่ต้องถอดนอกถอดเข้าหรอกอันนี้เฮามาอยู่ประจำแหละถอดดุได้เดี๋ยวมันสิ ชายของเพิ่นนี่แหละพี่น้องนี่ชายทรงชายสร้างนี่ หันเสียบถอดนอกถอดเข้าเดี๋ยวมันรวมเลยจักหน่อยซาก
คักอีหลีนอนนี่นะ เอ้ยเคยนอนก็ได้ได้อยู่ดีนะ
ไฟหรือว่าเวลาเฮาตากแดดน่ะมันสิบ่เข้านะ
สิบบาท
หันนอกหันเข้าบ่อยหลายมันก็บ่คักปานใดเนาะ และอีกหลอดหนึงถ้าบ่ตูนคิดว่ามุมนี้บ่ตูนนะเพราะให้มันติดไว้อยู่แจนั้นแล้วก็แผ่นก็เอาขึ้นไว้เทิงหั่นแล้วก็สาดออกมานอกพี่ สาดออกมานอกพี่ให้มันสว่างบริเวณนี้แน่นั่นนะพี่น้องมันจึงสิได้แจ้งเนาะ
โดย <laughs> ให้ห้องบ่
<laughs> เอา เออโอเคลองป้าลุงเพิ่นอยากฟังอยู่นี่นะ
โอ้ย
อืมบ่
ให้ห้องไอ้เลยบ่
เอาไอ้ดีแล้วเพิ่นสิตัว
<laughs> ขอห้องที่เราใครบ่ผิดมันได้เด้ใครว่าผิดได้คือห้องบ่ถึกซำได้
ฮะ เออเอาบ่เป็นหยังคนเฮามันก็มีผิดมีถูกนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
เออเอาหนึ่งสองสาม
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน
เอา เฮ็ด อู้ ดึกยังเคยน่ะ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ ไล่เป็ดบ่ <laughs> โอ้ยโผดโผ <laughs> เป็ดไผนี่น้องชัย เป็ดเจ้าบ่ล่ะ ฮะ เป็ดเจ้าบ่ เออเบิ่งแน่น่ะเพิ่นดึกขี้ดินใช่น่ะสิเอาต้มบ่ หึ
ลายเป็ดเมื่อ
ได้เป็ดเมื่อ
โดย
เอ
ไอ้ลายเป็ดจอยหนึ่งเลย
อ อิหยังคืออุ้มน้อมโอ้คือแต่แท้นี่ อ่าจึงแม่นเป็นเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
นอนเลยอยู่น้ำคอยเมื่อกี้นี่ยังเฮ็ด
รับแหละ เออโอ้ยตะมวยอยู่นะแก้มมันน่ะ นั่น
นั่งกันนั่งกันนั่ง
เออ โอ้ยเนาะเอากราบสบายดีและสวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องสบายดีอ่ะนิดไม่นั่นล่ะ
จังไรสิให้แม่ยังสิหดผักอีก
อะไรล่ะ
จังไรสิให้แม่เนาะ ให้ไปไปไว้นั่งนอนจังไรยังสิหดผักอีก
อืม เจ้านะ
เออเอ้าแม่เฒ่าหดแล้ว
ไม่เท่าโหดละ
แม่เฒ่าสิหด
อืมเปลี่ยนกันคือใส่ชุดงามจังมื้อนี่
นี่
อ่า บ่ คือใส่ชุดงามแต่กระโปรงออกมาแต่ไสนี่
เพิ่นให้
หื
เพิ่นให้
เพิ่นให้เพิ่นเอาให้บ่
โดย โดย
เออ เป็นเนาะเจ้าก็เนาะเก่งอยู่ดิ เจ๊น้องว่าซั่น แม่เจ้าไปไส
แม่อาบน้ำแล้วแหละอาบน้ำโดย
แม่อาบน้ำ อืม อุ้ย <laughs> ตื่นเบิดเลยนี่โดยสบายดีน้อง
<laughs>
เอาลูกมานอน
เอาลูกมานอน
ยุงหลาย
แม่นแม่นแม่นเอาเพิ่นมานอนโดดเพอยุงมัน หลายเพอมัน ใกล้แคมป์ป่าแน่ นะ
ยุงหลาย
รับคักแท้ๆเนาะ <laughs> เฮงคือบาทนี่
คือยัง
นะ
คือยัง
คือดารา
อ๋อ
ยิ้มเปิดเราคำคือดาราเนี่ยเนาะ อ่าคำคือ คำคืออัน ผู้ให้ได้ใช่ จีเด็ดดิ
จนบ่หายก็เอาไม้มาได้ที
<laughs> เออ ไปแล้วบ่อัน สอนปลาสอนกุ้งเจ้านะเจ้าได้ไปแล้ว
ยัง
บ่ได้ไปซ้ำ
โดย
อืม ถ้าถ้าว่าไปนี่ มันหนักใช้เวลาเนาะ
โดย
อ่า นี่แล้วเฮา เนาะ
โดยมื้ออื่นเนาะ
อืมมื้ออื่นซะเนาะ
มื้อนี้หนาวแล้ว
เออ
อาบน้ำแล้วแล้ว
พอแล้วมันค่ำแล้วเนาะอากาศมันนั่นแหละ ค่ำตกแรงมาแล้วอาบน้ำอาบในแล้วแล้วก็แล้วนะ
คำมืดตึกตาแล้ว อาบแล้ว
เรียบร้อย
โดยหากอาบ
อืม
ผมก็ยังเปลี่ยน
สระผมเรียบร้อย
โดย
เออ ดีแล้วล่ะเนาะ
โดย
มื้ออื่นเป็นพอเดินทาง
โดย
อืมมาช่วงไหน
กะ ข้อยยัง ยังบ่จักส่ำใดถามแม่ข้อยเพิ่นรู้
ช่วงเช้าหรือช่วงแลงๆ
ถามแม่ข้อยเพิ่นรู้พ่อข้อยบ่ได้บอกข้อย
อืม โทรถามมึงด้วยเป็นหยัง
อยู่
โทรศัพท์จะมีเน็ตอยู่บ่
นี่แต่ยังซักแบตอยู่
อ๋อ จากแบตอยู่
โดย
จังแม่นเข้ากันเนาะพี่น้องสุดกับตุ่มหูเพิ่น อ่า
นี่
สุดกับลายอ้อยอยู่ เนาะ
โดย
จังแม่นนั่นเลือกถูกแท้ๆพอดีเลย ผู้ดีงาม เนาะ
โดย
เอ
สุดเพิ่นให้น้องค่อยแต่ถูกข่อยข่อยเอาเลย
อ ฮะ
สุดเพิ่นสุดเพิ่นให้น้องค่อยแต่ถูกข่อยข่อยเอาเลย
ชุดภายในน้องเจ้า
โดย
อันชุดนี่ได้
โดย
แต่เจ้า ใส่ก่อน
ถูกข่อยข่อยก็เลยเอา
<laughs>
แม่ให้ข่อยข่อยเอา
เออมันผู้ดีกับเจ้าได้ล่ะ ผู้ดีแล้วเนาะใส่ไปโลด เจ้าใส่เจ้าใส่แล้วถ้ามันบ่ขาดเจ้าก็เก็บไว้
โดย
ไว้ให้น้องเจ้าใส่ต่อบัดน้องเจ้าใหญ่
<laughs>
<laughs> อ้าวดีแล้วเนาะถ้าว่ามันนานขาดก็ได้ เนาะ อัน
นี่แค่นี้
ทางพ่อช่างเพิ่น มานอนนี่แหละบ่แลงนี่เนาะ
โดย
อืมอืมอืมเดี๋ยวบ่ตูนสิพาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นกบไม้กบตอกได้จักเส้นแล้วคือจังว่าเงียบไปแท้ เห็นบ่ดีเพิ่นว่ากบกบมันเสียบ่
โดย
กบเหล่าไม้น่ะตายบ่
โดย
อ๋อนี่
นี่ได้ซ้ำซ้ำแล้วบ่
เลยสามเสา
จ้ะไฟเบิ่ง
อืม ไปพี่น้อง
สี่ห้าหก
อืม
เจ็ด
ใช่
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเสาแหละ
โดย
เดือเสาเดียว
โดย
ใช่บ่แม่นเนาะเดือสีเนาะ
โดย
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเรียบมับๆบานนี่ อืม
หกเจ็ด เจ็ดแล้วค่ะ
โดยอื้อ ประตูเราฮุบยังมาให้นั่นน่ะ โอ้ เอาที่นอนไม่ไผนั่นล่ะ
ที่นอนมาให้สร้าง
เอาที่นอนไม่สร้างอาโต
โดย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ใจเย็นตู้ใจเย็น
เกะไว้เลยช่วยเอ้ยไม่ไม่เอาเลย เกะไว้
อืม โจมโจมไปใช้นี่
นายช่างนอน
โจมแม่นายสร้างนอนปาดโธ่คักแน่เลยนี่เนาะ อ่า เอาถือว่าทางไอ้สร้างเขาก็รับนอนอยู่นี่ไม่กระตูบตัวนี้เนาะประจำการอยู่นี่บาทนี้กบไม้กบตอก ให้มันแล้วมันทั่วพุ่นแล้วจนแล้วเฮือนเจ้าพุ่นแล้วบาทนี่เนาะ
เนาะ
อืมใช้อันอันไผ่อัน เชด้าด้วยสะอยู่ใช้
ยังอยู่เพื่อน
ยังอยู่เฮือน
โดย
เอามาติดแล้วแหละพอดีสร้างเพิ่นอยู่ประจำละบานนี่
โดย
นี่ให้ทั้งสร้างเพิ่นนี่ โอ้อันแผ่นตากแดดก็เอาไว้อันอยู่เทิงหลังคาพู
โดย
แล้วก็มัดใจกับเสาไฟโดดช่องสาดออกมาพี่
โดย
เนาะ
โดย
มันจังคัก มีตัวให้เพิ่นเอามาติดตั้งรถแล้ว เพราะว่า มาอยู่นี่ก็ดนเด้เนาะเพื่อสิแล้วเนาะล่ะ
โดย โดย
เราต้อง มัด
บ่ไล่ในมานะบ่าว
ฮะ
บ่ไล่นะ
อันใดก็
บ่ไล่นะ
เป่าได้
โดย บ่อะไรกับมันอ่ะ
แม่นแม่น
อ๋อ
อืม
ลงตัว
อ่ะนี่ให้อีหล่าใส่เพิ่นมือเอาหลอดไฟเนาะมาให้ทั้งไอ้ช่างเพิ่นติด
มันก็ มวยแหวนจ้ะ
บีมันแตกซะบ่
มวยแหวนก็ไม่ไอ้ลงตัวอะไร
อืม กบได้จักเสาอันจังอันบีแตก
เหมือนจนลงตัวเนาะเฮ้มหมด
หก หกเสา
หกเสา หกเสาเจ็ดเสาเนาะ
เก็บ
บีแตกบัดนี้ก็เลยยุติ
โดยสองคู่เลยถ้าก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้อีก
อืม คำว่าบ่นั่นเนี่ยยันแล้วแล้วมื้อนี้เนาะ
โดยคำว่า
กบเสานี่เนาะ <laughs> ไผไปซื้อ ทางอ้ายเพิ่นผู้หนึงนั่นบ่
โดย
อืมแต่ยังบ่ทันได้มา
โดย
ไปซื้ออยู่ไสน่ะ
อยู่บ้านดงนี้
อยู่บ้านดง
โดย
โอ้ กบ ไม้กบเสียนกบหยังเพิ่นออกอันนั้นเนาะ อ่าเวลาจับเวลายกมันจังบ่ตับมือเนาะ <laughs> ไปใส่ก็มีแต่เพิ่นประจำการอยู่จังซี่แหละพี่น้องบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ อันนายอยู่อันบ้านใดกันแน่
นาหลวง
สิเมื่อมันนี่บ่
ฮะ
อยู่บ้านนาหลวง
บ้านนารวย
นาหลวง
มันเช็ดบ่
นาหลวง
โดยเจ็บคอเลย
<laughs> เออเจ็บคอ
บ่สิเมื่อมันนี่บ่
โดย
โอ้ยเนาะ
เมื่อจังไหนบ่
บ้านนาหลวงนี่แหละ
โอ้เออๆก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
บ่บ่
โดย
เพิ่นบ่ได้เมื่อมื้อนี้เพิ่นว่า
ว่าแถวๆนี้แหละพี่น้อง
เอ้าสิไปสัมภาษณ์แม่คอยลืมหน่อย
พอดี มากบไม้เป็นพวกไม้นี่แหละเบิดแหละน้อยเนาะพวกไม้ทรงไม้เส้น
อยู่เฮือน โดย โดย
อ่าไม้แป้นปู ต้องกบให้เบิด ยังเหลือทอดนี่แหละอันที่ว่าอัน
เฮ้ย
อ่ามีกบมีหยังแน่ก็ได้เพราะว่า
บ่ได้เป็นหยัง
แป้นพานี่สิเป็นไม้เชระ
สวัสดี
สิ อ่า ง่ายแน่หน่อยนึงตัวนี้มันบ่ได้กบหั้นนะเนาะ
สิโทรพ่อค่อย
อืมมาบานนี้ ค่ำๆนี่ ติดหลอดไฟอยู่นี่แหละนี่มันจังไข่นี่ นี่
พ่อเฒ่าไปเอาไผ
โดยเอามาแล้วก็ติดใช้รถมุมใดก็ได้
เออสิโทรพ่อกันเด้อ
เนาะให้ทาง อ้ายสร้างเพิ่น ติดให้
อ๋อลืมบ่ค่อยปิดเน็ต
โทรหาพ่อ
โดย
โทรถามข่าวพ่อบ่
โดย
ว่าสิมา
อ่ะพ่อโทรแล้ว พ่อโทรค่อย
พ่อโทรหาเจ้า มีอยู่บ่สัญญาณอยู่นี่นะ
มีอยู่พอมีอยู่
บ่ พ่อสิมาช่วง ช่วงเช้าหรือช่วงแลง
อ๋อ
อืมอืมอืม
บ่ติด
บ่มีเน็ตได้น่ะ บ่มีเน็ต
ข้อยโทรแต่แต่เมื่อกี้นี่บ่ติด คันพ่อโทรมาได้
อืม บ่
โดย
แต่พ่อเจ้าบ่ได้เปิดเน็ตน่ะ
บ่พอเปิดแต่คันพ่อโทรมาได้อยู่นี่บ่มีสัญญาณ
เออ
บ่
เป็นอย่างดอกเนาะบ่ได้จังโทรใหม่
โดย
บืนสิมา เนาะใช้อันประตูออกมาแล้ว
โดยเพิ่นสิเอามาหาครับ
เอ อนี่มาไอ้ไอ้เพิ่น ติดนี่เอามองได้ดีไอ้ เจ้า เจ้าคิดว่า
คิดมองมองนั่นก็ได้
มุมมุมนั่นบ่
กูรักข้างซองตะกี้เลยครับ
ห้อยห้อยรอดใช่เนาะ ช่องว่าพี่เนาะ อืมอืมแล้วก็แผ่นมันเอาขึ้นตากอยู่เทิงพุ่นเนาะ จังง่ายผู้ใดละศาสตร์มาพี่พี่น้องเอาความสว่างช่องศาสตร์หันหน้ามาทั้งพี่เนาะแล้วก็นอนอยู่นี้ กะเกียมที่นงที่นอนไว้ อ่าไว้ให้สร้างว่าซั่น
โดย
เนาะ
โดย
ประจำการอยู่นี่แหละบานนี่น้ำใน
โอ้กับพ่อมวนได้นอนบนนี้เลย
ฮะ
พ่อมวนได้นอนบนนี้
คักบ่
คักอยู่
อืม
ใครนอนได้อยู่เลยเด้ออันลงไปเด้อ
น้อย
นี่
ตึม
เออ
คักปานยัง
เอ้ยคักอีหลี
<laughs> เอาให้เพิ่นนอนเนาะ
เนี่ยบ้านไหน
ใช้ประตู อืมนี่แหละให้ทั้งเงินไอ้ช่างเพิ่นนี่แหละติดใจ ใช้แผ่นนั้นฉากเพิ่นได้ซะ
และบีโมด
ว่ามันฉากก็ยาฉากแล้วได้แบบนี้
ฮะ คือบ่ต่อใส่ปะไว้โลด
ฉากแล้วแบบนี้
ฉากมือเว้นนี่ อืม อืมเอาไป เอาบ่ตูนขออนุญาตย้อนอ่าเข้ามาอีกจักหน่อยเพราะภาพมันอยาก <coughs> มืดแล้ว โคมแล้วนี่ <laughs> คักคือนี้โคมประตูนี่เนาะติดหัวตลอด <laughs> ตึกใจแล้วแหละ พอได้ อ่าประตูนี่แหละเบิ่งแยงนำเนาะสามพอมา ทางเงินบ่าวบุญคงเพิ่น
Chọn gì luôn
ฮะเจ้าอะไร เจ้ากิน
Cái chọn gì là à bèn nó với mình cái chọn nó
ก็นี่ตัวเอง
นึงดาวกาตุย
tuổi mà cái chọn nó
ก็ไปอ่ะ
บนดาวกา ตุย
à chọn lá à thì chọn
อะไรวะล่ะ
พอท้าว่ายันคนรักเขาว่าบ่มีไผรักหรอก
อืมบ่มีไผลักดอกถ้าเฮานอนเผาอยู่นี่นะ
Chọn đây mà anh này tôi chọn nó chưa có ai nó chọn
ไหนไหนตะปูไหนละเบิ่นตะปูไหนละเบิ่นไหนตะปูนะ ตาไหน
khăn này tôi chọn nó chứ.
อืมเอ้ยเดือมมาบรถบาดหุงคักปานหยัง
คักอีหลีเนาะ
<laughs>
คักปันหมู่เฮานี่แหละ
ประตูเราแก้ไปแก้มาอยู่เลยพี่น้องเราบ่กล้าปะย่านคนลักว่าซั่น
Chả đâu
คนรักพอแห้ง
chả đâu
ฮะ
คนรักพอแห้งอีก <laughs>
บ่ว่าเห็นว่ากันเนาะ
Hỏi phải thế nhà tôi mong mong lôi
เอ้า
อืม
ในในหนูเปิดในหนูปัดเนาะในหนูเปิดทำในหนูปัด
ใช้คือกระพริบคักแท้
Àคุณปองลานนะ
ในปังใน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 หนูเปิด
เราถอดออกถอดเข้า
ทำ
này
เออ จะกินนอปัดเนี่ยในนอปัดในนอเปิดในนอปัด
อืมแล้วไม่สีกระเสา
ทำบารับเนี่ย
ก็ไปสีกระเสา
อันใด
แล้วบอกเปิด
ใครว่าอันนี้เปิดนี่ปิด
มอดก็ได้เปิดก็ได้แล้วบอก
อ๋อ
มันแตกต่างกับตัวตัวหน่อยนะตัวหน่อยกับสี
ในทาง
โดย
แดงตัวนี้แบบ
แม่น
แตกต่าง
น่าจะบาลับเลยล่ะ
โอ้คักกิน
อันนี้เนี่ยมีแต่ว่านี่แหละคำว่าเพิ่นบ่ได้ไปใส่อยู่แล้วอ้ายเพิ่นก็นอนนี่มีแต่เอาแผ่นตัวนั้นมาแผ่นสากตากแดดเพิ่นน่ะปะไว้เทิงหลังคาแล้วก็
อืม
ต่อใส่รถเนาะ
โดย
บ่ต้องถอดนอกถอดเข้า
ไม่ต้องถอดออกนะ
อ่าเพราะว่ามันเฮ็ดถอดนอกถอดเข้าหันนอกหันเข้าได้มัน อ่าสิเสียไว้ เนาะตั้งแต่บัดสายคงสายขาดบัด บ่ได้สากเอาอีกแล้ว
อืม
ยากอีกแล้วเนาะ
โดย
เออเอามานี่โลดคำสิห้อยอยู่นี่หลอดนึงก็ ห้อยไว้โลดอยู่เทิงหลังคานี่เอาแผ่นมาวางไว้อยู่เทิงนะ แล้วก็ อีกหลอดนึงถ้าว่านั่นก็
พอโทษแล้ว
ใส่อยู่หันมุมนั้นสาดมาพี่
แล้ว
เอ้า
สบายดีพี่น้องแน่
อืมสบายดีเด้อป้าบุญคง เลิกเวียกแล้วบ่ ได้ยินอยู่บ่
เลิกเวียกแล้วบ่ เลิกแล้วสิ
ก็บ่ได้มา
อ่าสัญญาณนั่นน่ะ
เลิกเวียกแล้วบ่ บ่แล้วแม่จูแม่จูบ่ไหนบ่
ปานใด อันมื้ออื่นและเมื่อ มื้อนี้มันนั่น
ตอน
มื้ออื่นประมาณสิบโมง
ประมาณสิบโมง
อ๋อช่วงเช้าๆช่วงเก้าโมง
โดย
ห้าสิบเอ็ด
สิบโมง
สิบห้าสิบเอ็ดแต่ว่าฮอดเฮือนได้ประมาณ
อืม
หนึ่งโมงนั่นแหละประมาณนั้นแหละบ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมงเพิ่นยังเข้าโครงการเด้
โดย บ่
โดย เข้าโครงเข้าโครงการน่ะตึมเด้
โครงการอะตึม
โดย
<laughs> โครงการอะตึมระเบิด
โดย
อืมอืมอืมเลิกแล้วเราว่าสำนี่กันเนาะ
เลิกแล้วเลิกแต่
เออ
ไม่เลิกสี่โมงเบิ้ลห้าโมงไม่เลิกมาสี่โมง
โมงเลยจริง
สี่โมง
เลิกสี่โมง
โดย
อยู่ใช้นะตอนนี้
อยู่แคมป์เพิ่นนะ
อยู่ในแคมป์
ในแคมป์ ไปหาเก็บ กวาดไปหาตรวจอยู่ทั้งใดอันเขตใดมื้อนี่
เขตและไม่ตรวจ
เขต แถวหน้าหัวน้ำนี่แหละ
หวยหน้าโอ้บ่แม่นปะเละปะเละ
สบายดีพ่อ สบายดีปกติ
บัวปะเละไม่ประกวดระเบิดอะตอมบ่ไหนปะเละไม่ประกวด
น้ำเป็นน้ำน้ำ
วิลหัวนำบ่
หึ
วิลหัวนำบ่
ห้วยน้ำ
แถวห้วยน้ำแบบนะ
อืม
ทางหน้าหัวน้ำ
ไกลอยู่เด้เนาะ ไกลเติบเลยนะ
เจอแปะมาไหนเนาะ
อืม
เออ
อ้าว
เอาสบายดี
มึน
เอฟ ซี เด้อ
สวัสดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
เออเอาบ๊ายบายเนาะ
<laughs> ทางเงินผู้พ่อเนาะ
โดย
มื้ออื่นว่าซั่นเดินทางมาพี่น้อง เดินทางมานี่ละ
แห้งคำแห้งยุงลาย
อืม นอนนี่บ่แห้งนะยุงสิบ่ครบเพิ่นบ่มีอยู่บ่มุ้ง
บ่บ่ครบเฮาอ้อมไปแบบนี้เลยนะ
ฮะ
อ้อม อ้อมไปวัด
อ้อมไผวัด
โดย
มันก็เข้าได้คือเก่าได้ล่ะ
นี่
เนาะ
<laughs> โดยจังได้สิเอาเอามุงให้เพิ่น
<laughs> มีอยู่บ่ บ่บ่ได้บ่พอแห้งเด้นอนบ่มีมุ้งนี่ปาดโธ่ ยุงนั่น
พอดีเลย
สิกัดนั่นน่ะ
ยุงกัดละโอ้ย
ข่อยว่าใช้เอามาเปิดได้ไหม
เป็นยันยุงนี่แหละจึงไงบ่ได้เฮ็ดเฮือนดอก
เออเฮือนเจ้าได้สิบ่แล้ว
เออ
เออเปิดดูมันฮอดเวลาแล้วก็เปิดดูแลเอ้ย เออบ่ต้องถอดนอกถอดเข้าหรอกอันนี้เฮามาอยู่ประจำแหละถอดดุได้เดียวมันสิ สายของเพิ่นนี่แหละพี่น้องนี่สายทรงสายสร้างนี่ หันเสียบถอดนอกถอดเข้าเดี๋ยวมันรวมได้จักหน่อยซาก
คักอีหลีนอนนี่นะ เอ้ยเคยนอนก็ได้ได้อยู่ดีนะ
ไฟหรือว่าเวลาเฮาตากแดดน่ะมันสิบ่เข้านะ
สิบพัน
หันนอกหันเข้าบ่อยหลายมันก็บ่คักปานใดเนาะ มีแต่ว่าเอาอัน
โอ้ยคักอีหลีนอนนี่นะ
ต่อต่ออัน อ่าสายใส่แล้วก็มาเอาแผ่นมาปะไว้เทิงหลังคานี่กำหลอดนี่ไว้อยู่หม้องนี่ก็แม่นแม่นมัดไว้อยู่นี่
บ่กระเป๋าสร้างเพิ่นนะ <laughs> กระเป๋าคู่เลยกระเป๋าสร้างเพิ่นนะ
อืม เอาแพ็คคู่บ่เนาะ
โดย
<laughs> แพ็คคู่บ่แนวมันแล้วเนาะ
โดย
<laughs> และอีกหลอดหนึงทั้งบ่ตูนคิดว่ามุมนี้บ่ตูนนะเพราะให้มันติดไว้อยู่แจนั้นแล้วก็แผ่นก็เอาขึ้นไว้เทิงหั่นแล้วก็สาดออกมานอกพี่ สาดออกมานอกพี่ให้มันสว่างบริเวณนี้แน่นั่นนะพี่น้องมันจึงสิได้แจ้งเนาะ
โดย
ถ้าว่าถอดไปถอดมานี่มันก็บ่แฮปปานใดเนาะ
สิเพไว้
แม่นมันสิเพไวมันสิบ่ได้ใช้รถนั่นแหละ
โดย
เรื่องของเรื่องนั่นน่ะ พอแห้งเจ้า
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องไอ้คำมืดเปิดตาแล้วเนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี่
ค่อย
แม่น
ยังบ่ทันได้กินข้าว
ยังบ่ทันได้กิน
โดย
ได้หยังกิน
ก็
มีหยังกิน
สิมีปลากระป๋องเลย
ปลากระป๋อง
โดย
เบิดไปจักแพ็คแล้ว
หมดไป จักแพ็กแล้วบ่ลืมแล้ว
ลืมแหละ
โดย
กินจักปองแล้วตั้งแต่ได้มานี่
หมด สองแพ็ค
สองแพ็ค
โดย
เอออ่าอ่าอ่า เนาะ เอาฉันมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งมาตูนก็จะได้ขอล่ำลาก่อนบาดนี่เนาะล่ะเนาะมามาเอาอันอันอันนมอยู่ในรถ
โดย
กระเป๋านี่มา อืมมืดแท้ๆพี่น้อง
แพนแพนจะได้หนึ่งรถสะดาวแพนเอ้ย
อืมไปบ้านนี้สบายดีเด้อเคยล่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืมแม่นอยู่บ่
แม่นเจ้า
เคยล่ะได้เนาะ
โดยโดย
เออ
โอ้ย
คือรอค่ะแท้
ได้
<laughs> นะ
ใครก็ขึ้นมาไพ่ได้รอนะ
รอบ่ อ้าวก็จังว่าเคยล่ะเนี่ยนี่แหละคำว่าเคยล่ะ
เอ้ยงามแล้วพี่น้องในบ้าน
โอ้เคยลาเลยเนาะ
<laughs> เออ
ว่าเคยลาของแม่บ่
แม่นหลาย
อ๋อ
สบายดีอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่ทางเรือน
โดยโดยโดย
น้องไส้คือเก่าเออ
เจ้า เนาะ ถ้าทั้งบ่าวจัน
โดย
บ่เคยลา
กำลังงูลงมา
เพิ่นไปซื้อของอยู่บ้านดงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืมเดี๋ยว
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปซื้อคือ
ก็มาเนาะ
อืม
โอเคโอเคเนาะเดี๋ยว
เอออากาศก็บ่หนาวนี่
เย็นบ่
บ่พอดีอยู่เถอะ
อากาศจำนี่เนาะ
โดยโดย
เออโอเคอยู่พี่น้องเนาะก็บ่ถึงกับว่า อ่า
หากสิมีหมอกมื้อแลงนี่เบิ่งทรงแล้วพี่น้องแบบนี้
หนาว บ่
โอ้เคยตื่นตื่นแต่เช้ามันยังเด้อเคยยังเบิ่งหมอเคยตื่นแต่เช้าน่ะ
โอ้เบิ่ง
อืม
ขี่รถขี่รถทิพย์ไปลิ้นท่าน่ะมีหมอกหลายเสื้อละเปียกเบิดม่วน
หมอก
เออนั่นแหละเจ้าสิอันบ่
อีหลี
ก็สิเป็นหวัดเนาะ
สำบายตากหมอกแม่นสิเป็นบัดเป็นใน
เคยตื่นแต่เช้าเคยตื่นเพื่อไปเบิ่งหมอก
อืมไปเบิ่งหมอกซื่อๆนี่จะไปเบิ่งทางใดหมอกจะไปเบิ่งทางใด
โดย เบิ่งทางนี้ไปนี่ไปนี่
ตื่นมาแล้วก็แนมตามภูเขานี่บ่
โดย
ตามนี่บ่
ตื่น บางเทื่อก็ไปน้ำเซม่วนๆอันนี้หมอกหมอกแทนน้ำเซว้าย
บ่ บ่เห็นหยังเลย
โดย
อ้าตัวมักบ่นั่นน่ะ
มัก อ้ายม่วนอีหลี
<laughs> ม่วนอีหลี
สบายตา
สบายหูสบายตา
โดย
อืมแนมไปทางใดคือจังว่า เบิกบานไปเบิด
โดย
<laughs> อ้าว
เนาะทางบ้านเพิ่นมีหมอกเบิ่งเนาะ
แม่นมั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 นดีเด้อัน
ทางบ้านเฮาเด้ซะ
มันก็
มีแต่ขี้ฝุ่น
โอ้ย หาหมอกนี่ก็ยังยากอยู่แหล้ว <laughs> อยู่บ้านเฮาก็ได้
เพราะว่าเฮามีแต่
เย้
อันฝุ่นเนาะพี่น้องทางบ้านเฮา
แม่นมันบ่ค่อยมีภูมี
ไปหมด
<laughs>
เขาคือจั่งซี้ได้ เนาะ
มีหมอกพุ่นนะเอิ้นว่าหมอกพุ่น
แม่น <laughs>
เอิ้นว่าหมอกพุ่นนะ
หมอกควันบ่
หมอกควัน
<laughs> หมอกควันนั่นแหละ
ควันขี้ฝุ่นนี่ติ
<laughs> พอดีไปนะสิยอมผมเลย
<laughs> อ่าโอเคบาดนี้เนาะเดี๋ยวสิเอานมให้ทางอีหล่าเพิ่นก่อน
โดยโดยโดย
เนาะ
ไปไปล่ะไป
เอออืมอยู่ไสเด้บาดนี้
เอานมนำมัน
เอาพอได้กิน
โดยขอบใจเด้อ
นะเอ่อกินอยู่บ่นมก็
ไปกินอยู่
กินอยู่
โดย
ใครจะดอกคำกิน เบิ่งได้อ้วนได้เด้อ
โดย
<laughs>
<laughs>
เอออย่าลืมอย่าลืมเด้อ
โดย
ซ่อมไว้
อ๋อ
เออพี่น้องเห็นบ่ลงคลิปล่าสุดพี่น้องเพิ่นก็โอ้ยให้ความสนใจหลายพี่น้องเอ้ยได้ฟังน้ำเสียงอ่าน้องไส้เพิ่น
สอนนะ อ๋อ
ถ้าเอาคักๆนี่บ่แน่เด้นี่พรสวรรค์แสวงนี่มาแนวนุ่มร้องเพลงประจักษ์
<laughs>
เนาะ มักอยู่บ่บ่จุเจือ
มักอยู่
มักอยู่
โดยมัก
มักฮ้องเพลง
โดย
มักในในในแนวทำนองแบบใดลูกทุ่ง
<laughs>
ฮะ
ใครมักแบบใครมักแบบเพลงเพลงแบบนี้ว่าเพลงเพลงสไตล์แบบบ่มักเพลงเด่นแบบนี้นะใครมักเพลงสไตล์แบบเนี้ยก็
อ่าๆ โจ๊ะโจ๊ะ
<laughs>
ฮะหมอลำบ่
อ๋อ
บ่แบบไรสั่น
กับเพลงพอดีๆนี่แหละเพลงแบบเพิ่นฮ้องแบบนะ
อืม ร้องแบบใด
เคยมักเคยฟังนำเบิ่งเคยสิเอาให้เบิ่งเด้ออาจับนมให้แน่
อืมเออเออมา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 
เอากันเด้อ
อืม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 ถ่าก่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องมีเพลงอยู่เนาะจักหน่อยหนึ่ง
ขอใจเลย
เอ้
ฮ้องเคยฮู้อยู่ฮ้องเพลงน่ะ
อืม
เพลงวันที่โชคชะตาน่ะเคยฮู้อยู่
อ่า แบบ
เคยฮ้องเคยฮ้องจบเลยเคยฮู้เพลงน่ะ
ห้องจบเลย
เคยเบิ่งตลอด
อย่าไปเปิดได้เด้อเพลง ใช่
เอ้าแหม่ หมูเด้งซ้ำ
หมูเล่งซ้ำ
ออกหมูเด้ง
อืม
เบิ่งเพลงค่อยมักนะเอ้า เออมีสัญญาณเบิ่งบ่ได้
อืมเอาสักท่อนหนึ่งมึงดูให้บ่าวพังได้จักหน่อย
เห็นไง
เอาที่เพลงเจ้ามักเจ้าเว้านะ
อ๋อวันเพลงสุขสตาร์นะบ่
วันโชคชะตาว่าซั่น
อ๋อบ่แม่น
เออ
เฮ้ยใคร
<laughs> เอา
ใครฮ้องบ่
เออโอเคลองป้าลุงเพิ่นจะฟังอยู่นี่นะ
โอ้ย
อืมบ่
ให้ฮ้องได้เลยบ่
เอาไอ้ดีแล้วเพิ่นสิตัว
เคยฮ้องที่เราเคยบ่ผิดมันได้เด้ใครว่าผิดเด้เคยฮ้องบ่ถึกส่ำใด
ฮะ เออเอาบ่เป็นหยังคนเฮามันก็มีผิดมีถูกนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
เออเอาหนึ่งสองสาม
ก็อาย
ไว
อายตะกล้องน่ะ
เอาไอ้ตากล้อง
อ๋อ
บ่ต้องอายบ่ต้องอาย
เออโอเคโอเค อ่ะเพลงเพลงยัง
หนึ่ง อ่ะเพลงที่เจ้าสิร้องได้นะอืม
อ๋ออ๋อ เออใครเสียงเด้อ
อืมอืมอืม
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
โอ
วันที่ม้ีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน
โอ้ยคนชิงลุก
วัน นั้นก็มีแต่จมและรมสุดท้ายวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน
พอละ
วันนั้น
พอแล้วพอแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอ้ตายแล้วบัดนี้เพลงนี่ได้
<laughs> เคยห้องได้เด้อเคยห้องหมดได้เด้อ โดยเคยห้องหมด
มาก
โดย
อืมนี่แหละมันมันเป็นเพลงลูกทุ่งได้คำว่าไปทำนองไปสินะ
อ๋อ
อืมมักโอ้เสียงหวานจ้อยๆเข้าบานนี่พี่น้อง โอ้ยคลิปข่อยสิลงได้บ่เนาะบานนี้เพลง
สติลิขสิทธิ์ไว้นะ
เอ่อ ตะกแตนชนลาซ้ำทั้งเพลงเอื้อยเพิ่นเนาะเพลงดังซ้ำเด้นี่นะ
โดย
บา
เคยมักเอ้ยเด้เคยเบิ่งตลอด
ด บ่ฮันเด้
เคยฮู้เพลงนี้เคยห้องจบก็ได้
อืม อืมชุดเลยแม่นบ่
ชุดเลย
โอ้เสียงโอ้คักดีพี่น้องเอ้ยหวานจะจ้อยเข้า
ห้องชุดก็ได้ โดย
เนาะอื
<laughs>
มโอ้อยากให้ร้องอยู่จังแต่ติดลิขสิทธิ์เลยพี่น้องเนาะ
โดย
เออเอาเก็บไว้มื้อหน้าแต่ก็อย่าลืมเพลงเจ้าเด้อ
โอเคโอเค โอเค
โอเคเอาล่ะเอาเออไปไปสู่น้องกินบาทนี่
ขอบใจเด้อ โดย
มาใหม่นะ โอเคไปบ้านนี่ล่ำลาป้าลุงก่อน
โดย
เนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ
โดย
ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแห่งใจและเบิ่งคลิปโดยบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้บ่ตูนกับน้อง
ใส่
ชัย
โดย
สายซิ่งเฮาเนาะ
โดย
<laughs> บ่หยอกเด้อ ลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไปบ้านนี้
สบายดี ก็ใส่ซิงอีหลีบ่ต้องเว้ายอกก็ได้
เนาะ แม่นดี
โดยซิงคู่มือ
โอเค ไป